หวานฉ่ำรับวาเลนไทน์ห้างกรุงทองพลาซาสร้างปรากฏการณ์รักในงาน Ultimate Love พร้อมสองคู่จิ้นสุดฮอตและโปรโมชั่นสุดพิเศษกระตุ้นตลาดแฟชั่นไทย ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเผยกลยุทธ์ Seasonal Shopping ดึงกำลังซื้อสาว plus size คาดคึกคัก ยาวถึงซัมเมอร์ เทศกาลแห่งความรักปีนี้เต็มไปด้วยสีสันและความอบอุ่น เมื่อห้างกรุงทองพลาซาศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้า plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ได้จัดงาน Ultimate Love เนรมิตพื้นที่ศูนย์การค้าให้กลายเป็นดินแดนแห่งความโรแมนติกต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ภายในงานเหล่านักช็อปต่างหลั่งไหลมาร่วมงานคับคั่งท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นที่ถูกออกแบบให้เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความรัก ดอกไม้สีสันสดใสกิมมิคหัวใจขนาดใหญ่ และมุมถ่ายภาพสุดเก๋ที่ช่วยให้ทุกคนได้เก็บความทรงจำแสนพิเศษไว้เป็นที่ระลึก หนึ่งในช่วงเวลาที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้มากที่สุด คงหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของสองคู่จิ้นสุดฮอต เกตบุษริน โอเอพรชนก และป๊อปปี้ปาลิตา และปุ๋ยฝ้ายในประพร นักแสดงนำจากซีรีส์ Match the Series ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆ พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมสุด exclusive โดยทั้งสี่สาวได้ขึ้นเวที เพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารัก และแจกของขวัญพิเศษให้กับผู้โชคดี งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆ ฟินกันไปตามๆกันเพราะนอกจากจะได้ใกล้ชิดกับนักแสดงในดวงใจแล้ว ยังมีช่วงถ่ายภาพและเซลฟี่อย่างเป็นกันเอง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่มาร่วมงานค่ะ
งานวันนี้นิดนึงครับ
ค่ะก็งานกรุงทองพลาซ่า Ultimate Love นะคะ เราก็ได้สี่สาวเลยวันนี้มาสร้างสีสันในงานนะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้ seasonal shopping เริ่มตั้งแต่คริสต์มาสนะคะ ปีใหม่ตรุษจีน จนกระทั่งถึงวาเลนไทน์เนี่ยแหละค่ะ เราก็อยากจะเติมสีสันให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าในห้างกรุงทองพลาซ่าเนี่ยนอกจากเป็นศูนย์ค้าส่ง plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วเนี่ยเรายังมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์นะคะต้อนรับได้ทุกเทศกาลเลยค่ะ
เราพูดถึงแผนในปี หกแปด เนี่ยครับว่าตั้งเป้าไว้ยังไง แล้วก็จะขยาย นักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆนะตอนนี้เนี่ยนอกจากกลุ่มลูกค้าหลักที่เป็นคนไทยที่ซื้อสินค้าไปขายแล้วเนี่ยเราก็พุ่งเป้าไปที่แถบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นชาติมาเลสิงคโปร์อินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะขยายฐานไปตรงนั้นด้วยแล้วน้องๆก็มีแฟนคลับต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะนะคะมี เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศคราวนี้เนี่ยเราก็เออเรามองว่าเพราะของเราอะประเทศไทยนะโดยเฉพาะห้างกรุงทองพลาซ่าเนี่ยเราเป็นศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้า plus size มีโรงงานผู้ผลิตเป็นของตัวเองนะคะเราจะคัดสรรร้านค้าที่มีคุณภาพมาขายตรงนี้เนี่ยเราก็นอกจากเอ่อกำลังซื้อในประเทศเนี่ยเราก็อยากที่จะขยายกำลังซื้อไปต่างประเทศด้วยนะคะ นอกจากในไตรมาสเนี่ยที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะเราใช้ seasonal shopping เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจนกระทั่งพอวาเลนไทน์จบแล้วยังมีมาฆบูชาเพราะแต่ละเทศกาลแต่ละ season เนี่ยคือเราแต่งตัวคนละสไตล์กันอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงจนกระทั่งสงกรานต์นะคะแล้วก็ในปีนี้เราก็ยังจะมีดึงศักยภาพของผู้ออกแบบนักศึกษาด้วยเราจะมีการจัดการประกวดนะคะกรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเป็นการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาและก็เยาวชนนะคะแล้วผู้มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยค่ะเข้ามาในการประกวดออกแบบเสื้อผ้าด้วย
เรียกได้ว่าแบบที่นี่คือเป็นที่ชั้นนำในการนำแฟชั่นทางด้านต่างๆ
ใช่ค่ะเรามีหลากหลายสไตล์เลยค่ะ
แล้วเทรนด์ของปีปีหกแปดนี้จะเป็นยังไงฮะในแฟชั่นของที่เป็น่
เอ อเทรนเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะที่เราเน้นเรื่องของเสื้อผ้า
ไทย
plus size เนี่ยเราก็คือการเป็นแนวโน้มของการที่เรามีความการการแต่งกายที่หลากหลายมากขึ้น สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยคนอ้วนไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวหรือว่าเราก็อยากที่จะแบบเหมือนกับว่าให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในรูปร่างขึ้นเสื้อผ้าของทางห้างเนี่ยก็เป็นตัวที่จะเอ่อช่วย สร้างแรงบันดาลใจในการแต่งตัวนะคะ เราไม่ได้มีแค่ plus size เรามีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ถึง เจ็ด เอ็กซ์ แอล นะคะในส่วนนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะขยายตลาดให้ออกไปกว้างยิ่งขึ้นค่ะ
เรียกว่าที่นี่นี่เป็นที่ชั้นนำแฟชั่นแล้วก็สามารถต้อนรับถ้าเกิดคนที่เพื่อสนใจที่อยากจะจัดซื้อไปไปนำไปขายตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะค่ะก็จริงๆเนี่ยอย่างผู้ได้รับรางวัลวันนี้นะคะก็เป็นคนที่ซื้อไปขายก็คือตรงนี้ไปนำซื้อไปขายแล้วเนี่ยเขาสามารถที่ต่อยอดได้อีกนะคะหรืออย่างเสื้อวันนี้ที่น้องๆได้ทำเนี่ย เอ่อสามารถไปประดิษฐ์ ดี ไอ วาย แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ครับอยากให้เชิญชวน ลูกค้ามา ที่กรุงทองพลาซ่า
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ยเอ่อมาช้อปปิ้งที่ห้างนะคะเรามีกิจกรรมคืนกำไรให้กับลูกค้าอย่างหมดแคมเปญวันนี้ไปแล้วนะคะช็อปมั่งคั่งรับมั่งมีจะเอาแจกทองมูลค่าหนักสามบาทมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทแคมเปญต่อไปเนี่ยค่ะเราก็ยังมีแจกอีกค่ะ Shopping is Shine เปล่งประกายรับเครื่องเพชรนะคะเราก็จะแจกเป็นสร้อยคอเพชรแล้วก็เอ่อต่างหูเพชรให้นะคะมูลค่ารวมก็เกือบ สองแสน บาทค่ะ
ครับพี่อัญชลีพูดถึงสาวๆสี่คนที่มาร่วมงานวันนี้
ก็น้องๆเนี่ยน่ารักมากเลยเริ่มตั้งแต่เอ่อก่อนที่จะซีรีส์จะออนเนี่ยน้องๆก็ได้มาถ่ายเอ่อที่นี่ด้วยนะคะเป็น เอ่อ เข้าธีมในฉากอะไรอย่างเงี้ยน้องๆน่ารักค่ะแล้วก็แฟนคลับน้องๆก็น่ารักทุกคนเลย นะคะ
พูดถึงธีมที่จุดเช็คอินของที่นี่นิดนึง
ค่ะก็เนื่องโอกาสในต้อนรับวาเลนไทน์นะคะนอกจากมาซื้อสินค้าแล้วได้สินค้าไปครบจบแล้วในที่เดียวแล้วเนี่ยเราก็ยังมีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวนี้แบบคนจะชอบกันนะแล้วถ่ายรูปคือไม่ต้องแวะไปที่อื่นเลยซื้อสินค้าเสร็จได้ถ่ายรูปจุดเช็คอินด้วยแล้วก็มีโอกาสได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ
ช่วงเดือนกุมภานี้เป็นวันวาเลนไทน์เชิญชวนมางานของทางกรุงทองพลาซ่านี้ครับ
ค่ะ วันวาเลนไทน์นี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้มอบความรักให้กับทุกคน เราอาจจะซื้อเสื้อผ้าเพราะที่นี่มีตั้งแต่เสื้อผ้าเด็กนะคะ เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือซื้อให้แฟนก็ได้นะคะ เพราะเรามีสินค้าหลากหลายเลยค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ เพราะว่าร้านค้าที่เนี่ยเราคัดสรรโรงงานผู้ผลิต มาขายเท่านั้นน่ะนะคะค่ะ ก็จะได้สินค้าดีมีคุณภาพค่ะนำไปขายต่อเนี่ยก็ได้กำไรค่ะ หรือซื้อไปใส่เองก็สามารถเลือกได้หลากหลายแฟชั่นเลยค่ะ